วันนี้มาดูกันนะครับสินเชื่อส่วนบุคคลแบบดิจิตอลนะครับดิจิตอลก็คือสมัครแบบออนไลน์นี่เองนะครับณวันนี้นะครับผู้ประกอบการสินเชื่อส่วนบุคคลดิจิตอลที่ได้รับการอนุญาตแล้วนะครับปัจจุบันวันนี้มีกี่รายนะครับและกำลังจะมีอีกกี่รายนะครับแล้วมียี่ห้ออะไรบ้างนะครับสินเชื่อส่วนบุคคลดิจิตอลนะครับเป็นทางออกประมาณเกือบสุดท้ายนะครับสำหรับใครก็ตามที่ส่วนมากกู้สินเชื่อจากสถาบันการเงินหรือว่าธนาคารต่างๆไม่ผ่านนะครับก็จะมาสมัครแบบออนไลน์นะครับสินเชื่อส่วนบุคคลดิจิตอลเราเคยได้ยินกันเนาะเพราะว่าสินเชื่อส่วนบุคคลดิจิตอลเนี่ยหลายๆแบรนด์หลายๆยี่ห้อนะครับเขาจะใช้ระบบ Alternative Data นะครับเข้ามาประมวลผลวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อว่าจะอนุมัติหรือไม่อนุมัติให้กับเราครับผมซึ่งระบบ Alternative Data เนี่ยผมก็เคยพูดไปแล้วเนาะมันก็คือระบบข้อมูลทางเลือกครับแทนที่จะใช้แต่ก่อนใช่ไหมใช้เรื่องของเอกสารรายได้ใช่ไหมครับตอนนี้อาจจะใช้บ้างนะครับแล้วก็ใช้ข้อมูลอื่นๆประกอบกันนะครับไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมการซื้อของอุปโภคบริโภคต่างๆครับหรือบางยี่ห้อนะครับที่ทราบมานะครับเขาไม่ใช้เอกสารการเงินเลยก็มีนะครับแต่ว่าคุณจะต้องมีประวัติที่ดีกับเขาอะไรประมาณนี้ก็มีนะครับยังไงวันนี้ลองมาฟังเนื้อหาที่ว่ากันไปเมื่อกี้ในคลิปนี้กันครับเข้ามาแล้วนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารสาระสินเชื่อและการเงินต่างๆในคลิปต่อไปครับและอย่างที่บอกนะครับวันนี้เป็นข่าวล่ามาแรงนะครับที่น่ารู้นะครับและน่าจะเป็นประโยชน์กระทบกับผู้ชมช่องนี้ทุกคนนะครับในเรื่องของสินเชื่อในเรื่องของหนี้เสียอะไรประมาณนี้นะครับและผมเชื่อว่าหลายๆคนอยากรู้นะครับว่าตอนนี้ถ้าเราจะสมัครสินเชื่อดิจิตอลเนี่ยมันเหลือยี่ห้ออะไรบ้างหรือตอนนี้มียี่ห้ออะไรให้เราสมัครบ้างนะครับเอาแบบที่ถูกกฎหมายได้รับการรับรองนะครับผมธนาคารแห่งประเทศไทยและแบงก์ธนาคารต่างๆนะครับเขาจับตาหนี้เสียพวกสินเชื่อออนไลน์แล้วก็ดิจิตอล P-Loan P-Loan ก็คือสินเชื่อส่วนบุคคล Personal Loan นี่เองนะครับหนี้เสียมันขยับขึ้นไม่หยุดเลยครับตามภาวะหนี้ครัวเรือนสูงนะครับกรุงไทยเขาบอกว่าเผยความท้าทายคุณภาพหนี้ส่วน แอล เอช Bank กับกสิกรไลน์เขาก็ชี้สัญญาณผู้ประกอบการนะครับเพิ่มดีกรีความระมัดระวังประเมินเครดิตของผู้กู้เนี่ยแบบเข้มข้นยิ่งขึ้นครับอันนี้แหละทำให้มันยากขึ้นดันยอดอนุมัตินะฮะต่ำแค่ สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองครับมองกันง่ายๆนะครับก็เท่ากับว่ามีผู้สมัครหนึ่งร้อยคนใช่ไหมก็จะมีโอกาสผ่าน สิบห้าถึงยี่สิบห้า คนเท่านั้นเองครับส่วนของ ซี ไอ เอ็ม บี ไทยนะครับเขาเผยว่าเขาเผยว่า เอ็น พี แอล หรือว่าหนี้เสียนะครับของสินเชื่อออนไลน์เนี่ยจะสูงกว่าสินเชื่อปกตินะครับ สองถึงสี่ เท่าเลยครับขณะที่หนี้เสียของ Digital P-Loan นะครับพุ่งแตะที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผมว่าหลายคนคงอยากรู้ในเรื่องนี้ครับว่าปัจจุบันนะมีผู้ประกอบการ ที่ได้รับอนุญาตสินเชื่อส่วนบุคคลแบบดิจิตอลก็คือได้รับแบบถูกกฎหมายนะครับ ไม่ได้มาหลอกลวงนะครับ ตอนนี้นะครับมีทั้งหมด เก้า รายนะครับ โดยปัจจุบันนะครับให้บริการอยู่นะครับอยู่ที่ หก รายนะครับ และอีก สาม รายกำลังจะให้บริการแต่อยู่ในขั้นตอนของการปรับโมเดลธุรกิจอยู่ครับ อีก สาม รายน่าจะเป็นหน้าใหม่ ซึ่งถ้ามีข่าวเมื่อไหร่นะฮะหรือเปิดตัวเมื่อไหร่เราจะเอาข่าวนั้นมาแจ้งทราบทันทีครับทั้งนี้นะครับสินเชื่อส่วนบุคคลแบบดิจิตอลเนี่ยมองง่ายๆมันก็คือสินเชื่อเพื่อคนตัวเล็กอย่างเราๆนี่แหละครับให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนด้วยข้อมูลทางเลือก หรืออย่างที่ผมเคยบอกว่าคือระบบ Alternative Data นี่เองนะครับเอาตรงนี้มาวิเคราะห์ข้อมูลแทนเอกสารทางการเงินนะครับโดยเงื่อนไขของเขานะครับส่วนมากสินเชื่อส่วนบุคคลแบบดิจิตอลเนี่ยจะอนุมัติไม่เกินรายละ สองหมื่น บาท สังเกตไหมยี่ห้อไหนที่อนุมัติไม่เกิน สองหมื่น บาท และสมัครออนไลน์นั่นแหละครับปัจจุบันนะครับมีผู้ให้บริการที่ได้รับการอนุญาตแล้ว หก รายอย่างที่บอกไปเมื่อกี้หนึ่งนะครับบริษัท C-Money Capital จำกัดครับใครคุ้นๆ C-Money มั่งครับแน่นอนครับเราจะเจอนะครับมันจะเป็นสินเชื่อที่อยู่บนแอป Shopee นี่เองนะครับถัดมานะครับบริษัท Ascent Nano จำกัดครับบริษัทนี้ก็ดังนะครับแน่นอนเขาให้บริการ True Money นี่เองนะครับฉะนั้นสินเชื่อของเขาอยู่บนแอป True Money นะครับสินเชื่อ True Pay Next นะครับหรือสินเชื่อ True Pay Next Extra เองครับสินเชื่อ True Pay Next หลายๆคนนะครับไม่ต้องใช้เอกสารเลยนะแต่ผ่านไม่ผ่านอีกเรื่องนึงนะส่วน True Pay Next Extra นะครับสินเชื่อเงินก้อนตัวนี้ต้องเพิ่มเติมเอกสารไปให้เขาพิจารณาด้วยครับแล้วถัดมาสินเชื่อส่วนบุคคลดิจิทัลตัวที่สามนะครับบริษัท อีออน ธนสินทรัพย์ไทยแลนด์จำกัดมหาชนครับแน่นอนครับสินเชื่อดิจิตอลของเขาก็คือสินเชื่อดิจิตอล Your Cash นี่เองนะครับสามารถสมัครผ่านแอป อี ออน เขาได้นะครับหรือจะสมัครที่สาขาก็ได้นะครับแล้วรายถัดมานะครับที่ได้รับการอนุญาตก็คือธนาคารกสิกรนะครับตัวนี้เราจะเห็นกันนะในรูปแบบของกสิกร ไลน์ นี่เองหรือที่เขาใช้ชื่อสินเชื่อว่า ไลน์ บี เค ครับแล้วบริษัทถัดมาที่ได้รับการอนุญาตแล้วให้บริการอยู่นะครับก็คือบริษัทอยุธยา Capital Services จำกัดครับตัวนี้นะครับเคยมีสินเชื่อดิจิตอลตัวหนึ่งที่ดังมากเลยครับชื่อ Snapcash นะครับทุกคนจำได้ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้เขาปิดให้บริการอยู่นะครับปรับปรุงแต่ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่นะครับแต่ก็มีสินเชื่อใหม่ๆมาทดแทนที่ใช้ระบบ Alternative Data นะครับแต่สินเชื่อของบริษัทนี้นะครับแบบดิจิตอลเราจะสมัครผ่านแอป YouChoose นะครับผมและสุดท้ายที่ได้รับการอนุญาตตอนนี้และยังให้บริการอยู่นะครับก็คือธนาคารไทยพาณิชย์ครับซึ่งสินเชื่อดิจิตอลนะครับแนวนี้ของธนาคารไทยพาณิชย์หรือที่ไทยพาณิชย์ไปเป็น partner ด้วยนะครับจะเห็นหลายตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Finnix ใช่ไหมครับหรือไม่ว่าจะเป็น Money Thunder ครับผมยังไงก็ตามในช่วงนี้นะครับสภาพเศรษฐกิจเป็นอย่างนี้นะครับเราต้องวางแผนทางการเงินนะครับและให้มีความรอบคอบมากขึ้นนะครับสินเชื่อมันเป็นแค่ตัวช่วยปัจจัยหนึ่งในการเสริมสภาพคล่องระยะสั้นเท่านั้นนะครับทางที่ดีที่สุดนะครับหาทางสร้างรายได้เพิ่มเติมนะครับถึงแม้มันอาจจะพูดง่ายนะครับแต่เราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ชมช่องนี้ทุกคนนะครับผมถ้ามีข่าวสินเชื่อและการเงินใหม่ๆนะครับเราจะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบกันนะ